สวัสดีครับแฟนๆ วันนี้บ่าวชนจะมารายงานผลวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ คู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับตุรกีนะครับ แล้วก็สหรัฐเอาชนะตุรกีไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ เซตที่หนึ่งชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนน เซตที่สองชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า คะแนน เซตที่สามชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนนนะครับ ทำให้ ทีมสหรัฐอเมริกาเอาชนะตุรกีไปได้ขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ซึ่งผลการชนะนัดนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับ จะทำให้ สหรัฐอเมริกาเข้าไปสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไปรอพบ ผู้ชนะระหว่างเซอร์เบียกับโปแลนด์นะครับ ซึ่งคู่ คู่ระหว่างโปเซอร์เบียกับโปแลนด์นะครับ จะแข่งขันกันเวลาตีหนึ่งครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ทีมไหนชนะก็จะได้มาพบกับทีมสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนตัว บ่าวชนเองคิดว่าน่าจะเป็นเซอร์เบียนะครับ จะได้เข้ามาพบกับสหรัฐอเมริกา แต่ต้องดูว่าเซอร์เบียจะเข้ามาตามนัดหรือไม่หรือไม่นะครับนอกจาก มาตามนัดที่สหรัฐ รอรอพบอยู่หรือเปล่านะครับเนาะก็คอยติดตามชมเชียร์กันนะครับ ผม คิดว่าเซอร์เบียน่าจะมาตามนัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวชนก็ จะนำเสนอ เซตที่สหรัฐเอาชนะตุรกี สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ก็เซตแรกนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ เซตที่สอง เซตแรกค่อนข้างที่จะสูสีแล้วก็เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ส่วนเซตที่สองเอาชนะไปขาดลอยเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า คะแนนนะครับ เซตนี้ตุรกีสู้ไม่ได้เลยนะครับ แก้เกมไม่ได้ ลูกตบอันหนักหน่วงของทีมชาติสหรัฐก็ สามารถ ทำลายเกมรับของทีมชาติตุรกีไปแบบ ไม่ยากเย็นนะครับ ส่วนเซตที่สาม ทีมชาติสหรัฐก็ชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนนนะครับ ก็เซตนี้ก็ช่วงกลางๆเซตก็ตุรกีเล่นขึ้นมาดีนิดนึงนะครับ แต่ก็ ไล่สหรัฐไม่ทันนะครับ จบเกม จบแมตช์นะครับ จบเกมจบแมตช์สหรัฐเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ก็ หลังจากฟังคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดกดติดตามกดไลค์กดใจให้กับบ่าวชนด้วยนะครับหวังว่า แฟนๆคงจะชอบในคลิปที่บ่าวชนทำนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแฟนๆคลิปหน้าบ่าวชนจะมารายงานผลคู่ต่อไปให้ได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ